สบายดีพี่น้อง สบายพ่อโทรศัพท์จะเด้ เฮ้ย
ถุงนะ
ใช่
อยู่ถุง
เตรียมผัดกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีดราม่าเกิดขึ้น
อยากกินนมบ่จ้ะ
สิผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราเนื้อเนาะ ใส่กับอันกุ้ง ใส่ใบกะเพราเลยเธอ
สบายดีพี่น้อง เห็นยังลูก ว้ายอย่าไปเห็นมันติ
มันห้องสิมันไม่ได้มีน้ำตาเลย มามาแพ้ว่าบักหลาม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 า พี่ลูกพี่ มาพี่เท่าพี่ลูก คนอยากกินจุบ่ เอือเขาเถื่อนี่ปักลายแต่ประมาณถุง
ผัดกะเพราเนื้อพี่น้องเลย ใส่กุ้งเนาะ
เบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ่อมดู หลาเลยพี่น้อง
มี กุ้งพร้อมพี่น้อง มีกุ้งแล้วก็มี เนื้อเนาะ ไฟคือบ่แห้งแท้ โอ้ไฟบ่ได้ บ่ได้ตามใจพี่น้องเอ้ยบ่แห้ง เดี๋ยวหาแนว แนวมาจูดก่อนนะ ใจเย็นๆพี่น้องมันไฟบ่แห้งเนาะ เอาลงเลยพี่น้องหอมห่อยๆเลย เอาเครื่องลงบัดนี้ ลงหมดเลยหยังก็ได้ โอ้แต่ว่ามัน มีหูพับใส่แล้วลงเลย ผักนี่เคยหลามักหวานๆเนาะ น้ำตาลลงไปเลยสองบวงเนาะ ปรุงเรียบร้อยพี่น้องเลย ถ้าให้เนื้อสุกก่อนบัด จะเอากุ้งลงด้วย เติมน้ำจักหน่อยบ่ค่อยมีน้ำปานใด อืม
เด็กแม่จะเป็นจุดกินเบิ่งสับโป่ง ขึ้นถามโป่ง หาน้ำเน่
ไปเสลูก ขอบใจเด้อ ปาปาออกมา โอ้ย
เอ้ยจับไปของเขา จับไปก่อนเนาะ เทนมึงไปเลยเทน เทนมึงไปเฮือนปะตุ้ย
โอ้
สู้มาเอาข่าวป่ะ
เออ กุ้งลงไปเลย
อืม จักมาหาเพาะ
อ้าวบ่ได้เอากุ้งไว้ให้จ้ะ
ฮ่า
เลยจังล่างเอามันจึงมีรสชาติ เนาะ
ลูกกี่ข่าวแล้ว
เลย
เฮ้ย
เอ้ยที่พอให้นะ
นั่ง กินแหละ อากาศหกโมง
เออ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆมันสิหลุดมือพอนี่ มีแต่ให้อู้เวลาเฮ็ดกิน อยากเบิ่งพี่น้องก็อยากฮู้อยากเห็น อยากเฮ็ดบ่หรือ อยากกินซื่อๆก่อนเนอะ บ่ อยากเฮ็ดหรืออยากกิน ไปหาไอ้มอดบ่ ไปบ่ไปหาไอ้มอดไป บ่ไป โอ้ไฟก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ยก็แม่นน่ะสุกแล้วกุ้ง เฮาบ่ แดงบ่หยังซ้ำ ปาไว้ก่อนพี่น้อง
ฮะ บ่มีกรุ๊ปน้อย มีแต่กรุ๊ปใหญ่ สามสิบ เนี่ยไปอยากซื้อก็เอาหมวกเอานี่ไป เศร้าพันค่ะเศร้า น้องมอสไปเกี่ยวเขารับจ้าง ตีไปพอมันเฮ้ย
โอ้ โอ้ย โอ้ย
อ่ะนะลงเอาใบกะเพราลงเลยเอาใบกะเพราลง
เออ ชุกหรือเปล่ากุ้ง
สุกแล้ว
โดยโดยเบิ่งมามาพอไปกับพาลงก่อน
เนี่ยตอนนี้ก็ห้าโมงเออบ่แม่นหกโมงห้าสิบแล้วเนาะน้องมดมาแล้วกับเมียไปเกี่ยวเขา นายยายเงิงเนาะจักสิได้จักคน
หลายเลยเนาะ ยันแต่
หากันมันก็กำหนดบ่ได้เนาะ
ยันแต่ ยันแต่เรือ
สิมาอืม มาเฮือน
ยันแต่เรือคนคนเรือนะ
คนเรือนางบ่
เพราะว่าไผก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวเด้เพราะว่าวานนี้ก็เขาเจ้าก็แล้วแต่เครื่องมือหนึง
ไปกระทำงานฉะนั้น
ไผก็ถาม เกี่ยวยังบ่หลายคนเริ่มกำลังเริ่มเกี่ยว ลางคนก็ปะให้เจ้าของก่อน หมู่จ้างแล้วก็ไปของหมู่
บ่ส่วนมากบ่ทันสุกหลาย
เนาะส่วนส่วนส่วนมากที่สุดเลยเนาะ
อืม
มันก็สุกบ่เกินสิบเจ้าดอก
นี่แหละ อย่าด่าเฮาหน้าเตะหน้ายายเงิง ที่พอเกี่ยว
โกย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 
หน้าแสดงก็ ถ้าว่าหน้าลูกี้กับเราอะบ่ทันละพอเหมาพอ
กินยังลูก โอ้
ออกไปออกไปสิเบิ่งเนาะโอ้กกก
นี่นี่นี่ใครลูกหลานนี่
เด้พี่น้อง สีสัน
เอาไป
ว่าหันกินกับไปกินเฮือนปลาตุ้ยพุ่นแหละสู สูสิกินก่อนบ่ ฮะ สูสิกินนี่บ่
โอ้ย กำหนด โพส
เด้พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจ ไปแล้วสบายดี